เอาพี่น้องครับผมอยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่ามื้อนี้มามากินก้อยขมๆน้ำกันนะครับบางหนึงก็ใส่ดีลงไปแล้วครับผมอันนี้ก็ใส่เพียอ่อนเนาะเพียต้มสุกนั่นแหละครับพี่น้อง หรือเอิ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้มันนั่นแหละครับพี่น้องครับผม ขี้เพียนั่นแหละครับใส่ลงไปให้เบิดเลยแล้วก็ผงนัวตามใจชอบเลยนะครับมักหลายก็ใส่หลายมักน้อยใส่น้อยแล้วก็บักพริก ผู้ใดมักเผ็ดๆก็ใส่เข้าไปหลายๆเลยพี่น้องครับผม เผ็ดๆแห่งแซ่บผมเอามักเผ็ดแท้ๆ เขาก็ปรุงรสตามใจชอบเลยนะครับผมอันนี้ก็ใส่น้ำปลาลงไปเรียบร้อยแล้วเขาก็มาค้นๆๆให้มันเข้ากันเออ
น้อยตีคิดว่าเลยว่าอันนี้ก็ได้
อยู่เพื่อนรู้จัก <laughs> เจ้ามึงอยู่คนหมาเนาะก็ได้กินสองคน
เฮ็ดเนาะซิกแล้วเนาะแต่เช้าเนาะ
เออ ก็ได้ว่ามีกันสองคนโอ้ยเครื่องหลวงก็เขาได้กินหมดค่อยว่า เรียบร้อยพี่น้องอันนี้ก้อยขมอำลำพี่น้องครับผมเทใส่เลือดลงไปเนี่ยโอ้สีสันเป็นอาเสียบกับผักขะแยงพี่น้องผักขะแยงไอ้ซื้อจากตลาดเนี่ยงามงามพี่น้องเอ้ยกินกับก้อยขมๆข้าวเหนียวมามามาบ่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลยพี่น้องเอาข้าวเหนียวมาคุยเลยครับผมเบิ่งผักขะแยงงามงามมากินข้าวกับ
เต็มจาง
เซียนตี๋นะครับผมอยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่าพี่น้อง
อ๋อ ไปแบ่งครัวตาอาดแต่ตาอาดเราบ่กินดิบ
อืม อืม
แล้วจะเอาเลียดโตนมัน